สองแสบวาไรตี้มาแล้วครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม นะครับสองแสบวาไรตี้มาแล้วครับ พี่น้องที่รับฟังอยู่ทางใดก็คอมเมนต์มาได้เลยครับพี่น้องครับรับฟังรับชมรับฟังอยู่ทางใดคอมเมนต์มาได้ครับผมสำหรับ FC พลังรักพลังเงียบพลังบวกครับ FC พลังรักพลังเงียบพลังบวกของนี่แหละของอิงครับทุกๆพลังทุกๆบ้านฮักครับคอมเมนต์มาได้ครับผมเข้ามาเราทักทายกันได้เลยครับพี่น้องครับสำหรับไลน์นี้ครับ ของเสาร์วันที่ 27 นะครับเนาะมกราคม 2568 ครับพี่น้องครับคอมเมนต์มาได้ครับพี่น้องครับ กินกาแฟครับสวัสดีครับพี่น้องครับ คอมเมนต์มาได้เด้อครับผม กาแฟครับสวัสดีครับพี่น้องครับ แซ่บๆครับกาแฟ นะครับนี่ครับเบอร์ดี้ครับพี่น้อง เป็นไงครับพี่น้องครับเมื่อคืนนี้ครับโอ้งานอยู่บ้านโจดหนองแกนะครับพี่น้อง นะครับอำเภอพลนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับเมื่อคืนนี้ครับ ลาองค์หญิงก็วิ่งสองงานนะครับเมื่อวานครับนะครับงานแรกเป็นงานเฒ่าแก่น้อยนะครับอยู่ พิมายนะครับเนาะพี่น้องเนาะ อยู่พิมายจังหวัดนครราชสีมาครับเสร็จงานก็รีบ ทีมงานรถตู้รีบตรงดิ่งมาเลยครับผม บ้านโจดหนองแกนะครับอำเภอพลจังหวัด ขอนแก่นครับงานวงใหญ่ครับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ พ่อพ่อแม่ FC มารอให้กำลังใจครับพ่อพ่อแม่แม่เจ้าภาพมาโอ้ยรอถ่ายรูปกับอีหล่าเพียบนะครับเนาะ นี่แหละครับผม ครับผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมกดถูกใจให้แหน่ครับผมกดไลค์หลายๆเด้อครับพี่น้องครับกดไลค์นะครับสองแสบเลยตีครับพลังรักพลังเงียบ พลังบวกของอีหล่าอุ๋งอิ๋งครับกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผม นะครับ สุดยอดดีครับนะครับ บรรยากาศเช้าๆครับพี่น้องครับ ผู้ใดตื่นไปทำงานนะครับมื้อนี้ครับวันจันทร์นะครับ วันจันทร์เป็นมื้อเขาเรียกว่าหยังเป็นมื้อแรกของสัปดาห์นะครับเนาะ มื้อการทำงานนะครับวันนี้วันจันทร์นะครับจันทร์ที่27เด้อพี่น้องเด้อ27มกราคม2568ครับพี่น้องครับนะครับวันจันทร์วันจันทร์ ครับสวัสดีครับทั้ง3ท่านครับ มาครับ พลังเงียบบ่ครับพลังเงียบบ่ครับ3ท่านเนี่ยครับ3ท่านพลังเงียบบ่ครับพี่น้องครับ3ท่านเนี่ยครับพลังเงียบบ่ครับ นะครับ คอมเมนต์มาได้ครับส่งสติกเกอร์มาได้เลยครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วส่งสติกเกอร์มาได้ครับ ขอสติกเกอร์คนละ3ดวงครับสำหรับ4ท่านครับ นะครับรับชมรับฟังท่านไหนครับคอมเมนต์มาครับ นะครับ ขอสติกเกอร์นะครับพลังรักพลังเงียบพลังบวกนะครับขอสติกเกอร์คนละ3ดวงครับ นะครับ4ท่านครับ สำหรับคร่าวๆนะครับพี่น้องครับคร่าวๆงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อนี้ครับ27แม่นบ่ครับ อยู่ไสครับมื้อนี้ครับวัดหนองแวงแม่นบ่ครับ27อยู่วัดหนองแวงเลยครับมื้อนี้ครับ27วัดหนองแวงอำเภอบัวลายโคราชครับ โคราชครับวันนี้ครับพี่น้องครับโคราช2มื้อครับ27มื้ออื่นครับวัดป่าแสงธรรมอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะครับ โคราชเนี่ยเป็น วัดของหลวงพ่อเสือนะครับเนาะวัดป่าแสงธรรมนะครับเนาะวัดที่ หลวงพ่อเสือเป็นเจ้าอาวาสอยู่ประจำอยู่วัดนั้นนะครับเนาะ ได้ยินข่าวว่าจะมีกิจกรรมไลฟ์สดแม่นบ่ครับมีกิจกรรม ให้พ่อๆแม่ๆ FC ได้ร่วมทำบุญอยู่เด้อครับมื้ออื่นนะครับ ที่วัดป่าแสงธรรมเนี่ยครับ นะครับฟังจากทางช่องพ่อนนท์นะครับเนาะแล้วจะมีกิจกรรม ให้พ่อๆแม่ๆ FC ได้ร่วมทำบุญนะครับเนาะ บ่แม่นกิจกรรมหรอกครับเป็นการ ทำบุญนะครับ ร่วมทำบุญนะครับให้วัด ให้กับทางวัดป่าแสงธรรมนะครับพี่น้องครับ วัดหลวงพ่อเสือนะครับ หลวงพ่อที่เราศรัทธาหลวงพ่อที่ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือบอสโจเพิ่นศรัทธาแล้วก็ นะครับได้ร่วมสายบุญนำกันนะพี่น้องครับสำหรับสายบุญคอบุญนะครับมื้ออื่นนะครับ มีไลฟ์สดแน่นอนครับมื้ออื่นครับนะครับ แล้วก็28นะครับมื้ออื่นเนาะ29ก็เห็นเป็นสระบุรีนะครับเนาะคิวงานนะครับเนาะ ใกล้แล้วครับ ใกล้ๆกันครับโคราชสระบุรีก็ประมาณ100กว่าโลแม่นบ่ครับ นะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ ครับแต่ว่า2คืนนี่ครับ27 28อยู่โคราชเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงก็อยู่นั่นแหละอำเภอบัวลายบัวลาย วัดหนองแวง นะครับ เนี่ยอำเภอบัวลายนะครับจังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้องครับ นะครับ สวัสดีทั้ง6ท่านครับสวัสดีทั้ง6ท่านครับ นะครับ6ท่านครับรับชมรับฟังทางไหนคอมเมนต์มาเลยครับผม คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาทักทายครับ8ท่านครับ FC อีหลาอุ๋งอิ๋งครับทั้ง8ท่านเนี่ยครับ คอมเมนต์มาได้เด้อครับพี่น้องครับคอมเมนต์มาได้เด้อครับพี่น้องครับ8ท่านนะครับ ครับคอมเมนต์มาได้ครับพี่น้องครับนะครับ นะครับสุดยอดอีหลีนะครับสำหรับสาวน้อยเพชรครับสนามแตกครับ นะครับ สนามแตกทุกสนามครับพี่น้องครับช่วงนี้ครับ โต้ลมหนาวเลยครับเมื่อคืนเนี่ยครับโอ้ นะครับกีฬาวิ่งก็ใส่ มากับชุดสีโอรสนะครับเนาะแล้วก็มีเสื้อคลุมสีขาวนะครับคลุมไหล่นะครับว่า กันหนาวจักหน่อยนะครับพี่น้องเนาะ นะครับแต่ก็น่ารักไปอีกแบบครับเนาะเพราะว่ากันหนาวนะครับเพราะว่า อากาศมันเย็นนะครับมีลมนำนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็7 โมงนะครับ7 โมงรอให้พี่น้อง7 โมง 44 นาทีแล้วเด้อพี่น้องครับ เพื่อที่เริ่มงาน8 โมงนะครับก็เตรียมตัวเข้างานนะครับเนาะ อย่าไปสายเด้อพี่น้อง นะครับแต่เจ้านายเพิ่นว่าเจ้านายเพิ่นหักหมอกหักเงินเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ8 โมง เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่แล้วครับใกล้จะเข้าสู่เดือนของแห่งความรักแล้วครับสำหรับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC เขาเรียกว่าหยัง FC ศิลปินนะครับในสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ นะครับ กดไลค์ให้นะครับพี่น้องครับสำหรับท่านที่ผ่านมาเจอรายนี้นะครับหรือ มาเมืองไลที่หลังย้อนหลังก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามากดไลค์ให้แหน่ครับพี่น้องครับนะ เพิ่มไลค์เด้อสำหรับพลังเงียบพลังรักพลังบวกเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เข้ามากดไลค์เข้ามาถล่มคอมเมนต์ให้นะครับ นะครับ ส่วนหนังนะครับส่วนหนัง ภาพยนตร์นะครับนั่นก็คือภาพยนตร์คายอ้อนะครับตอนนี้กำลังถ่ายทำดุเดือดเลยนะครับพี่น้องครับ นะครับบอสโจก็ ไปประจำการอยู่กองถ่ายนะครับพี่น้องครับ ทางกรุงเทพนะครับเนาะ นะครับแล้วก็ เห็นแว่วๆนะครับบอสโจได้ประกาศนะครับวันที่20แม่นบ่ครับ20 กุมภาพันธ์แม่นบ่ครับ สิมีฉากใหญ่อีก ฉากใหญ่ก็คือแบบใช้นักแสดงแบบเกือบพันคนแม่นบ่ครับเห็นบอสโจ โพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัวนะครับเนาะนะครับใช้ฉากใหญ่นะครับ นะครับ ใส่เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเนาะ เวทีใหญ่นะครับเวทีอลังการแสงสีเสียงนะครับวันที่20กุมภานะครับพี่น้อง ในการถ่ายทำนะครับเนาะอีกฉากใหญ่ฉากหนึ่งนะครับ ใส่นักแสดงประมาณเกือบ1,000คนเนาะที่บัดโจได้โพสต์นะครับพี่น้องครับนะ ช่วงนี้ครับพ่อโจนะครับไปคุมเข้มนะครับเนาะคุมเข้มทาง ภาพยนตร์คายอ้อนะครับเนาะนะครับนี่แหละครับ การที่มีเขาเรียกว่าผู้นำหรือว่าผู้อำนวยการสร้างนะครับอยู่กับทีมงานถ่ายมันก็มีความแบบมั่นอกมั่นใจหรือมีความอบอุ่นนะครับ สำหรับกองถ่ายนะครับเนาะนี่แหละครับต้องมีครับ การสิเฮ็ดหนังการสิถ่ายทำภาพยนตร์นะครับต้องมีผู้นำต้องมีแบบ เขาเรียกว่าหยังอะ มาคอยบีบมาคอยเป็นกำลังใจมาคอยแบบ นะครับ เติมนิดเติมหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แต่ส่วนทางวงบ่ต้องห่วงครับนะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงนะครับ อีหล่าเอาอยู่แน่นอนครับ นะครับว่าจะเป็นการ entertain คนหน้าเวที เว้าเก่งขึ้นหลายครับพี่น้องครับเนาะผู้ใดเห็นด้วยเม้นมาครับเนาะ ผู้ใดเห็นด้วยครับการ entertain หน้าเวทีของอีหล่าครับ หน้าเวทีอีหล่าเว้าแบบ บ่หยุดเลยเนาะครับพี่น้องเนาะเว้าเก่งขึ้นหลายครับพี่น้อง222คือกำลังใจครับ AB AB ครับสวัสดีครับ222คือกำลังใจครับพี่น้อง AB AB ครับ AB AB ครับAB AB นี่พลังเงียบป่ะครับเนี่ย AB AB นะครับ ชั้นแล้วก็ คนใต้อ๋อคนใต้นะครับอ๋อครับบ่แน่ครับอาจจะมีโปรเจกต์ใหญ่นะครับเด้อ คนใต้นะครับ โปรเจกต์นะครับทางป๋าเอกชัยเนาะนะครับนั่นก็คือ อาชีพโปรเจกต์ร้องเพลงคู่กับหลานป๋าเอกชัยนะครับพี่น้องครับ เพลงใต้เนาะพี่น้องเนาะ รอติดตามครับรอติดตามครับ AB ครับ นะครับ รอติดตามนะครับเนาะครับ จะมีหรือเปล่านะครับน่าจะมีนะครับผมนะครับการผสมผสานระหว่างอีสานใต้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ จากนั้นก็แล้วแต่นะครับเนาะ นะครับแรงนะครับอย่าลืมครับ อำเภอบัวไร่โคราชโคราชครับอำเภอบัวไร่โคราชโคราชครับแรงครับนะครับสาวน้อยเพชรแพงเต็มวงครับ วัดหนองแวงครับอำเภอบัวไร่จังหวัดนครราชสีมาครับ คำนี้ครับแรกนี่ครับขึ้นวันจันทร์นี่ครับนะ มื้ออื่นโคราชเลยครับวัดป่าแสงธรรมครับวัดหลวงพ่อเสือนะครับอำเภอเมืองจังหวัดโคราชครับนครราชสีมาอีกครับ28ครับ29ค่อยย้อนไปสระบุรีนะครับเนาะ นะครับ คิวงานคร่าวๆไว้ก่อนนะครับเนาะผู้ใดใกล้ไกลหม้องใดไปให้กำลังใจหม้องนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดใกล้ไกลหม้องใดไปให้กำลังใจหม้องนั้นครับนะครับอย่าลืมครับ นะครับศิลปินไป จับมือไปถ่ายรูปกับอีหล่าได้ครับเนาะไปจับมือไปถ่ายรูป ไป พบปะอีหล่าได้ครับนะครับตาม คิวงานแต่ละมื้อนะครับเนาะ เดี๋ยวคิวงานผมก็สิขึ้น ในชุมชนหรือขึ้นในโพสต์ไว้ให้นะครับเนาะว่าแต่ละมื้อไปแสดงอยู่ไสแหน่นะครับเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับช่องสองแสบวาไรตี้นะครับเนาะสองแสบวาไรตี้ครับฝาก ไว้อีกจักหนึ่งช่องนะครับเนาะสำหรับพลังรักพลังเงียบพลังบวกของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะฝากสองแสบวาไรตี้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้ครับเนาะเพื่อสิบ่พลาดนะครับการไลฟ์สดการคลิปดีๆหรือ มีสิ่งดีมาบอกพี่บอกน้องนะครับเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ จวดต่อนะครับเนาะโคราช2คืนครับ โคราช2คืนครับ โคราชบ้านเองโคราชบ้านเองครับนะครับเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ห้ามพลาดครับพี่น้องครับ นะครับ ฝากไว้นะครับผมสองแสบวาไรตี้ครับสองแสบวาไรตี้ครับสองแสบวาไรตี้ครับ นะครับสองแสบวาไรตี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวก็สิได้ลงไลฟ์เด้พี่น้องนะครับเช้านี้สำหรับเช้านี้ครับบ่เว้าหลายอย่าห่างนะครับบ่เว้าหลายนะครับเนาะ นะครับขอให้พี่น้องมีความสุขนะครับในการทำงานของวันจันทร์นะครับเนาะวันจันทร์มาเริ่มต้นของการทำงานนะพี่น้องเนาะมีความสุขหลายๆนะครับพี่น้องครับ มีความสุขในการทำงานครับเจ้านายแบบปล่อยงานแบบสะดวกนะครับเนาะ เอานะครับ ติดตามหลายๆช่องทางได้ครับผมทางช่อง YouTube หลายๆช่องครับเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับเอาจัดไปครับพี่น้องครับห้ามพลาดครับ โอกาสหน้ามาพ้อกับไลฟ์ใหม่นะครับพี่น้องครับนะครับ ปังๆครับ เก็บตกคลิปเก่าซึ้งๆอีหล่ามาพูดบ้างอ๋อคลิปเก่ามาครับได้ครับเอาแล้วโอกาสหน้าแล้วเอามาเล่าให้ฟังครับพี่น้องครับนะครับเนาะ สำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับพี่น้องครับ สำหรับนี้ก็ บายแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ